ยังไม่เลย
โอ้ ถูใหญ่เลยเอา มันสะอาดใส่ปิ๊งยังคะ
ยังเลยช่วยลงไปไกลๆแล้ว
เชื้อโรคไปไกลๆเลยเหรอโอ้โหสะอาดเลย ทำไมหนูเก่งจังเลยอะ
ข้างในนี่นะเอา
หนูรักสะอาดเหรอลูก
ไปดีกว่า
เอาเช็ดอีกเหรออ๋อไม่ต้องแล้วลูก ไม่ต้องแล้ว
เช็ดอีก
เฮ้ยคนเก่งโอ้โหตายแล้ว ไม่ต้องค่ะลูก โอ้โหเช็ดอีกข้างนึงด้วย อือหือ โอ้โหถ้าไม่รักอั่งเปาจะรักใคร ฮะ มันเป็นตัวอย่างที่ดีของบ้านเราเลยนะเป็นตัวอย่างที่ดีของทุกคนเลยนะ ที่รักษาความสะอาดในยุคนี้ที่เรามีเชื้อโรคโควิดและมีเชื้อโรคไวรัสต่างๆต้องรักษาความสะอาดเหมือนเด็กคนนี้เนาะ ดูเขาสิ โอ้โห
รอแป๊บหนึ่งนะอ่างเปาทำงานอยู่
โอ้จ้า เสร็จยังลูก
ยังเลย
พอแล้ว เดี๋ยววันหลังหนูมาช่วย วันหลังหนูมาช่วยแม่ล้างรถก็ได้นะอ่าแม่แม่จะรบกวนอั่งเปานิดนึง
อันนี้แห้งแล้ว
แห้งยังลูก อ่ะกลับมา
ยังไม่แห้ง
อ่ะออกมาได้แล้วลูก ออกมาเถอะ เอาเอา ทุลักทุเลนิดหน่อย เนาะแล้วผ้าที่เช็ดเราต้องทำอะไรคะ เอาไปทิ้งเปล่า